ย้ำอีกรอบหนึงค่ะบอสว่างานวันนี้คืองานอะไรและมีอะไรบ้าง
งานวันนี้คืองานขึ้นพิธีขึ้นเสาเอกเสาโทแล้วก็มีการบวงสรวงยกเสาเอกเสาโทนี่นะครับจริงๆเขามีตำรานะเธอดูสิ
อ่า ว้า
ไม่ใช่มาเล่นๆที่นี่คือตำบลพระลับอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นนะครับ
วและที่นี่คือที่ไหนคะบอส ซึ่งเป็นที่ตั้งของ
บริษัทโตเกียวมิวสิก
อ่า
ว้า นึกว่างานขึ้นเสาหลักเมือง
<laughs> ว้าวแจกข้าวสารเสร็จแล้วอะไรนี่
มาแจกส้มตำไก่ย่างต่อ
ว้า
ใช่
ย
จากเขาสวนกวางเลยนะ
เอาเหรอ
ใช่
ปูนไก่บ้านย่างครับ เราเอามาเอ็กกัน
อ่า
ที่เขาสวนกวางใช่ครับ
เอกกันด้วยโอเค
นี่เจ้าภาพใหญ่นี่พวกนี้
เจ้าภาพใหญ่เหรอแนะนำเลยค่ะบอสแนะนำหน่อย
พี่เซียนแน่มือนี่แซ่บยังไงนี่ร้านไก่ย่างเฮา
อันนี้จะเป็นสินค้าโอท็อปของจังหวัดขอนแก่นที่ขึ้นชื่อด้วยนะครับ
อ่า
นี่ป้าจะเป็นแบบต้นตำรับเลยที่ทำอยู่เขาสวนกวาง เป็นป้าแท้ๆที่อยู่บ้านเดียวกันด้วย
อันนี้เขาฆ่าไก่เองด้วย
ใช
อ๋อ่
ฆ่าเองกับมือบีบคอมาเลย
เออหักเลยหักเลย
วันนี้ดีใจมากกับคนเยอะแล้วแบบปลาบปลื้ม
อืมคือปลาปื้ม
เมื่อนี้ปลาปลื้มแห้งเพราะว่ามันความรู้สึกมัน เหมือนเราได้ทำบุญใหญ่และ
อืม
คนเดียวไม่ได้ทำนะทำกับทุกคน
อืม
วิวดีมากกล้องวิวดีมาก่
ใช
ขอโชว์แน่
คึกคืนมาก